แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ เพื่อจะมาชิมอินทผลัมกันค่ะช่วงนี้สนุกสนานกันไปแล้วขอ
ผูกแขนจน2 ปีผ่านแล้วแฟนยังหาวันแต่ง
ผมเห็นบรรยากาศของได้มีจัดการ โชว์ชิมอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดจากการผู้จัดงานเขาก็เลย มีความปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งในการที่อย่างดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้พื้นที่นี้ให้กับ พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพอินเสิร์ตก่อนนะครับ
ลาแล้วค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่ใส่เสื้อของงานอินทผลัมไทยนะคะสองสาม เลิศมากขอบคุณทุกท่านค่ะ
โอ้
ว่า ท่านชอบเบอร์ไหนมากที่สุด นั่นคือเสียงนั้นคือเป็นเอกฉันท์ นะ ซึ่งมีอยู่3ท่าน เรียนเชิญ งานนี้ กล้าได้กล้าเสีย ก็รู้สึกยินดีมากอันนี้ใจถึงขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านขายกิโลละ 5,000 ว่าชั่วโมงนี้ มีทุเรียนกับอินทผลัมที่ยังมีราคาหลักร้อย
และเราก็ไม่ได้ห่วงวิชาอะไร เราอยากส่งเสริมรายได้กับทุกคนที่ให้เกิดกับประเทศ คาดการณ์ได้เลยว่าอินทผลัมจะเป็นผลไม้ของเมืองไทยอีกตัวหนึ่ง ที่ทำชื่อเสียงให้เมือง
นาม กลุ่มอินทผลัมแห่งประเทศไทยครับตอนนี้ตัวจริงมาแล้วครับ และแอดมินกลุ่มอินทผลัมแห่งประเทศไทยทุกท่านตอนนี้เรามาที่ทางกันเดียวแล้วคนที่มาด้วยกันเนี่ย คือเราจะมาทิศทางเดียวกันเราจะสู้กันด้วยกันดีไหมครับ
กราบพี่น้องทุกท่าน สายเพาะเมล็ดของเราวันนี้เติบโต เป็นก้าวกระโดด เพราะนั้นวันนี้
4 3ขอเสียงด้วยค่ะ 2 1 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แต่ว่ายังไม่ลงจากเวทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเลย เขียนเลยค่ะ เราจะหาที่สุดของอินทผลัมวันนี้ต้องเป็นที่ท่านไหนชอบรสชาติแบบไหน บางท่านชอบมันๆหน่อย บางสวนไหนพี่น้องสวนไหนไม่รู้แต่วันนี้เราเอารสชาติ
คละกันหมดเลย มารับเลยนะครับท่านที่มารับเลยครับ
ขึ้นเลยค่ะ
อ่ะ เชิญครับพี่ครับรับเลยท่านนายอำเภอมอบให้
ต่อมานะคะ สวนคุณแสวงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สวนภูมิ สวนต่อมานะคะเป็นสวนอุดรป่า สวนต่อมานะคะ จะเป็นสวน ดันไปเขียนอันที่หนึ่งอย่างเงี้ย หรือว่าอันไหนชอบอยากให้ไหนกันบ้าง
31 ถึง 40
30 30อยู่ไหนคะ ยังหาเบอร์
สูตรว่า มันดีไหม มันใช้ได้ป่ะ
ตอนนี้พี่หลายท่านนะคะ
ครับผม
ไปมุงดูนี่ค่ะ4ต้นค่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ครับผม
ซุปเปอร์ฮีโร่ว่าผลสวยต้นดี แดง
แดงจริงไหมเนี่ย
พี่จ๋าใครแอบดูสี่ต้นห้ามแอบเด็ดกินนะ
โอ้ ตัวยิ่งใหญ่นะ
พี่จ๋ามอบรางวัลหน่อยมิสแกรนด์สิงห์บุรีของเราพี่จ๋าก่อนหมายเลขหนึ่งนี่คือฝั่งนู้นใช่ไหมคะหรือฝั่งนี้
ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ประมูลแล้วเหรอ
นี่
เอาย่อไม่ไหวอีกแม่จ๋าอย่าเพิ่งเอาใหม่ภาพเขากดไม่ซ้ำย่อโอเค โอเค เอาคราวนี้เท้าเนี่ยใครเก็บกลับบ้านเขาตามเจอนะคะพี่
แสดงว่าเก็บหลักฐานนะเนี่ย
เอาพี่วิเชียรขา นายอำเภอพี่นิ่มจ๋าเดี๋ยวจัดกล่องที่ไม่มีเบอร์หน่อย2กล่อง
ได้
ท่านนายอำเภอกับอดีตนายอำเภอลองชิมทั้ง23สวนภาคกลาง
ไหน ภาคกลาง
นครสวรรค์
สุพรรณบุรีสิ
สุพรรณบุรีนครสวรรค์
ใช่ อร่อยสุดยอดของทุเรียน นี่ครับใครจะเป็นผู้โชคดี
เห็นอากาศร้อนแอบไปเล่นน้ำในบึงหรือเปล่าคะ ได้แล้วต่อนะ
ได้แล้วนะ
41 ถึง 50ค่ะ ว่าเบอร์ที่ติดหน้าอกเรียงตามอายุหรือเปล่ายิ่งเบอร์เยอะๆมองให้ทั่วๆเขากระจายค่ะนั่งกระจายกันนิดนึงค่ะ
ครับ ลอกกันบ้างอย่าลอกกันบ้าง
มีการแบบลูกนี้อร่อยเบอร์นี้เราชิมด้วยกันเธอเอาสิ
ไม่ได้
เธอให้คะแนนเขาเยอะๆ70ค่ะยกมือหน่อยค่ะใครเบอร์61
อย่าลอกกันบ้าง
ถึง 70ค่ะ
61 75 ท่าน เป็นผู้ขับได้ยังไง
ลูกๆคำอยู่ตั้งนานได้แล้วดื่มดื่มดื่มรู้ตัวอีกทีกูนอนอยู่ใต้โต๊ะ เดี๋ยว
สามารถเข้าหา เกษตรกรได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราสามารถเคลื่อนที่แลบนะครับ เข้าไปสวนอินทผลัมได้เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราเบอร์12ค่ะ
ยืนไหม
รวมน้ำแข็งอะไรนะคะ
เอาละนี่
มันจะเป็นน้ำยาที่สามารถสกัดตัว